สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับผม Winya พาเที่ยวนะครับเนาะออกจากบ้านปากซอยอำเภอเขมราฐเนี่ยมาสร้างเขาเขมราฐเนาะนะครับสิเข้าไปขอนแก่นสิไปเบิ่งงานอ่าเกษตรนะครับงานเกษตรขอนแก่นครับสิพาพี่น้องเข้าไปเลาะเบิ่งงานเกษตรมื้อนี้เนาะอ่ะเบิ่งบรรยากาศจากทางแยกเขมราฐเข้าไปขอนแก่นนะครับถนนมิตรภาพเนาะหมายเลขสองนะครับเริ่มคลิปจากนี่ละทางแยกเขาขึ้นบรัฐเท่านี้ล่ะนะครับไปลุยเลยครับตอนนี้อยู่ถนนมิตรภาพนะครับถนนมิตรภาพสวยงามโดดเด่นมันเป็นยังไงแน่ไม่มีการก่อสร้างมีการขยายบ่ยังสวยเหมือนเดิมบ่นะครับบ่ได้พาพี่น้องไปเที่ยวในขอนแก่นโดนแล้วนะครับบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแต่จริงๆไปดูอยู่แต่หากบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับนะโดนแล้วยากน้ำไห้น้ำหน้าอยู่พอปานนั้นนะครับงานงานงานนี่งานบุญงานหยังก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้ออย่าเพิ่มเบื่อกันนะครับนะเพราะว่ามีงานการต่างๆก็ไปเสนอหน้านำเขาเจ้าตลอดแพร่นะครับคนมักถ่ายเห็นหยังก็ถ่ายเบิดนั่นล่ะพี่น้องนะครับคลิปเดียวแล้วก็ไปถ่ายอยู่ในงานเกษตรเขาเจ้าอยู่แล้วเนาะแต่พี่น้องติดตามเนาะเข้าไปเบิ่งโอ้ยงานเกษตรสุดยอดนะพี่น้องเนาะครับสุดยอดเลยของพวกพวกมักปลูกต้นไม้ต้นไหลเด้อไปเรียกเบิ่งเด้อพี่น้องท่านใดขอเรียนเชิญพี่น้องเข้าไปเที่ยวงานเกษตรขอนแก่นนะครับอยู่มอขอขอนแก่นเฮาเขาเจ้าจัดยิ่งใหญ่นะครับพี่น้องได้ติดตามคลิปกะถ้าผู้ใดบ่ทันเบิ่งเข้าไปเบิ่งเด้อเข้าไปในช่อง Winya พาเที่ยวไปพิมพ์เข้าไปเบิ่งงานเกษตรย่างเที่ยวงานเกษตรนะครับบูธแต่ละบูธแต่ละมุมแต่ละหม่องโอ้ยสุดยอดนะครับบีบแต่บอกหลวงพ่อกันเลยเด้อหลวงพ่อไปเอาเงินหลายๆมื้อนี้ครับผมหลวงปู่บุญครับเงินหมุนทองลูกค้าว่างของขายกับปุ๊บปั๊บเลยนะครับนะเพราะงั้นวัดคำหัวช้างนะครับคำหัวช้างเนาะนะครับหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดนะนะครับในภาคอีสานเฮาก็บ่ทันแล้วอยู่หลายปีแล้ว สี่ห้า ปีแล้วนะครับนะก็บ่ว่ากันนะครับก็ต้องรองงบประมาณหยังกับพี่กับน้องผู้ใจบุญสุนทานนั่นล่ะเนาะครับบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกนะพี่น้องคือเพิ่นเว้ามันบ่ให้ออกได้คือไม้ดอกผ้ากลางว่าซั่นนะเอ้าเฮ็ดเอาพี่น้อง ได้เฮ็ดผู้ใดก็ได้นะครับเนาะ เฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้อง ผู้เพิ่นนั่นผู้บ่กินเนาะ ไป เบิ่งเฮา ตอนนี้มุ่งหน้าไปสู่เมืองขอนแก่นนะครับหันหน้าไปทางทิศ ภาคทางใต้พุ่นละทางภาคใต้นะ หันหลังให้ทางทิศเหนือนะครับด้านทิศเหนือ ทางเมืองอุดรธานีถึงหนองคายพุ่นละ หันหน้าเข้าตัวเมืองขอนแก่นนะครับเนาะ ผ่านลานถนนมิตรภาพนะครับ ก็มีชำรุดอยู่นะครับระหว่างออกจากอำเภอน้ำพองออกมามีชำรุดเป็นบางจุดบางหม่องอยู่ ก็บ่ว่าชำรุดจนแล่นบ่ได้นะครับ ชำรุด ก็ก็โอเคอยู่ชำรุดธรรมดาเนาะรถใหญ่มันหลาย นะครับรถใหญ่หลายนะในขอนแก่นถนนมิตรภาพนี่เพราะว่า รถพ่วงรถ เทรลเลอร์ต่างๆก็ใส่แล่นกันนะครับนะ พุทธจากลาวฮอดกรุงเทพมับฮอดภาคใต้มับก็มีนะครับนะ นะครับ ก็เลยเก็บบรรยากาศถนนมิตรภาพ ช่วงอำเภอน้ำพองไปจังหวัดขอนแก่นให้พี่น้องเบิ่งนะครับ บาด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 เลย รถทัวร์สายใดนอสีม่วงๆนี่เนาะ รถเขื่อนบ่เนาะร้อยเอ็ดโอ้รถร้อยเอ็ดขอนแก่นอุดรปาด โอ้รถทัวร์เพิ่นแล่นยาวเลยแหม โอ้ แล่นจากร้อยเอ็ดผ่านขอนแก่นไปเมืองอุดร แล่นจากอุดรผ่านขอนแก่นเข้าเมืองร้อยเอ็ด โอ้ยเอา สุดยอดนะครับบรรยากาศจังซี่นะ ผู้ใดอยากไปเมืองร้อยเอ็ดสิก็ ขึ้นจาก ขอนแก่นไปเมืองร้อยเอ็ดได้เลย มาจากเมืองอุดรถ้าจากเมืองอุดรจากมาร้อยเอ็ดก็ขึ้นมาได้เลยมันลงขอนแก่นก็ได้นะผู้อยากมานะครับรถทัวร์มันมีอยู่นะครับ นะครับ เห็นเห็นอ้ายเพิ่นเว้าให้ฟังนะครับรถ รถขอนแก่นไปอุบลบ่มีว่าซั่นว่าเอ้า มันสิบ่มีซั่นเด้เนี่ย อ้ายเพิ่นเว้าฟังมื้อนั้นเนาะเพิ่นว่าเพิ่นสิไปเมืองอุบลนะครับ แต่ว่าบ่มีรถจากขอนแก่นไปอุบลเพิ่นว่าเอ้ามันสิบ่แม่นบ่ เอาว่าหันคือมีอุดรร้อยเอ็ด คือบ่นั่งจาก อ่าเนี่ยสมมุติเฮาสิไปร้อยเอ็ดแม่นบ่เฮาคนขอนแก่น เฮาสิไปอุบลสิเฮาไปนั่งลงไปร้อยเอ็ดแม่นบ่ ต่อจากร้อยเอ็ดไปยโสธรหรือไปอุบลนี่บ่มีบ่จังไดนะครับเนาะ ก็บ่เคยนั่งรถส่วนตัวจักเที่ยเอ้ยบ่รถ ทัวร์จักเที่ยเนาะพี่น้อง นะครับเอาผู้ใดฮู้ก็ ลองคอมเมนต์มาให้ฟังแหน่ ขอนแก่นอุบลมีบ่รถทัวร์นะครับ ลองคอมเมนต์ให้ฟังหน่อยเด้อถ้า พี่น้องอยากฟังอยากอยากทราบเนาะสิสิบรรยายพี่น้องฟังนำว่า รถทัวร์จากเมืองขอนแก่นไปเมืองอุบลมีบ่ นะครับ เพราะว่าพี่ชายเพิ่นไปมาแล้วเพิ่นว่า ต้องนั่งรถทัวร์ไปทาง อ่าโคราชนั่งจากโคราชไปอุบลได้อยู่ซั่นว่า เออมันก็บ่แน่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะเมืองโคราชเป็นเป็น เป็นเมืองที่อ่า เขาเอิ้นว่า ด่านแรกของภาคอีสานเฮาคือโคราชแม่นบ่ รถจากกรุงเทพขึ้นมาเขามาลง โคราชจังซี่นะครับ หรือมาจากระยองชลบุรีมาจากไสก็แล้วแต่นะมาลงโคราช ก็ส่วนมากก็ต่อขึ้นไปแต่ละจังหวัด อาจจะเป็นไปได้นะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเมืองโคราชนี่เป็นเมืองที่ว่ากระจายทั้งภาคอีสานเฮาเนาะรถทัวร์รถปรับอากาศต่างๆเนาะ แต่ขอนแก่นนี่มันเป็นศูนย์กลางของภาคอีสานได้บัดนี้ ศูนย์กลางภาคอีสานก็หมายความว่า คนมาขึ้นรถขอนแก่นที่ไปอุดรก็ได้ ไปเมืองเลยก็ได้ ไป อ่าร้อยเอ็ดยโสธรจังซี่แต่ว่าสกลนครอ่าอุบลราชธานีเพิ่นบ่มี ไปอุดรหนองคาย ไปมุกดาหารไป นครพนมสิขึ้นจากขอนแก่นได้จังซี่นะ นะครับอาจจะเป็นไปได้เพราะมันขอนแก่นนี่เป็นศูนย์กลาง ต่อระหว่างโคราชขึ้นมานะครับนะ อาจจะเป็นไปได้เนาะเฮาก็บ่รู้จัก ระบบนะครับการเดินสายเดินทางของ ขนส่งทางบกเนาะเฮาบ่ค่อยรู้จักนะครับเนาะครับผม ผู้ใดรู้จักก็รายงานในคลิปให้ฟังนะครับอ่านคอมเมนต์ใน ให้นั่นนำแน่เด้อนะครับนะ จะได้รับทราบรับรู้นำกันนะ นะครับ พาชมถนนมื้อนี้คลิปนี้นะครับพาชมถนน หรือไปติดตามดูถนนว่าช่วงเทศกาล งานเกษตรขอนแก่นเนี่ยประชาชนหลายๆ หรือการเดินทางของพี่น้องประชาชน ไปจั่งใดแน่นะครับแล้วก็ถนนหนทางไปจั่งใดแน่ระหว่างขอนแก่นออกไป เมืองอุดรนะทางอำเภอน้ำพองเนี่ย แต่รถรถลงหลายนะพี่น้องสังเกตบ่ รถขึ้นไปทางอุดรมันคือหลายจ้ะ ยาวยาวอยู่ไหม นะครับ แต่รถเข้าไปทางขอนแก่นบัดบ่หลายเด้โล่งโล่งพี่น้อง <laughs> เป็นตาเงิดแต่นี่ แต่รถขึ้นมาเห็นบ่พี่น้องย่อยย่อยอยู่ วังอ่า ช่วงเทศกาล ปีใหม่ที่ผ่านมาเนาะ Winya บ่ได้มาถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับว่ารถเป็นจั่งใดแน่ เนาะ รถเข้าขอนแก่นบ่หลายไหมครับพี่น้องโล่งๆหน่อยๆซะ นะครับ บ่หลายบ่หลาย อืม นะครับบ่หลายบ่หลาย แต่รถออก ส่งหนาแน่นก็เข้าขอนแก่นนะครับ ว่ามันก็เป็นเวลาที่สวยแล้วนะครับ สิบโมงแล้วนี่ สิบโมงกว่าแล้วครับ Winya เข้ามาตัวเมืองขอนแก่นนะครับ สิพาพี่น้อง ขับรถมาเมืองขอนแก่นแล้วมา เบิ่งนะครับ มา เข้าเมืองขอนแก่นก็เลยเก็บภาพบรรยากาศถนนทางถนนมิตรภาพระหว่าง อำเภอน้ำพองเข้ามาขอนแก่นนะครับนะ อืมเป็นจั่งใดแน่ โลรถเพิ่นใส่รถคือแน่นอนแต่ โอ้ สิ่งดีไว้รถ สิ่งดีแท้สิ่งดีแท้นะครับนะ อ่ะมีด่านตำรวจ นะครับ ด่านตำรวจขออนุญาตนะครับเด้อขอด่านตำรวจนะครับนะ ขออนุญาตจักน้อยนะครับเดี๋ยวขอปิดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับมีด่านตำรวจนะ เพิ่นกำลัง ให้บริการประชาชน นะครับก็มีด่านเจ้าหน้าที่ดูความเรียบร้อยนะครับ ควบคุม การจราจรนะครับก็บ่ว่ากันนะครับผมอ่ะ นะครับ ก็ เป็นแถวๆนะครับจอดเป็นแถวๆก็คงสิรู้นะครับว่าเฮามีขับรถนี่ ใบอนุญาตขับขี่มีไหมใบอนุญาตขับขี่นะครับนะ พี่น้องคนขับรถเฮาก็ต้องพร้อมทุกอย่างคนที่มีรถก็ต้องพร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นพรบ ต่อทะเบียน อิหยังเขาต้องเตรียมไว้นะครับทุกอย่าง ตามกฎตามระเบียบเดี๋ยวบ่มีหยังดอกครับเจ้าหน้าที่เพิ่นบ่ว่าบ่ใจดำเกินไปดอก นะครับผมก็ทราบดีอยู่เรื่องเหล่านี้นะครับ เจ้าหน้าที่จริงๆไม่ใช่จะใจดำเกินไป นะครับ ถ้าถูกเขาก็ว่าถูก นะครับถ้าเราผิดแล้วก็คืออนุ ขอบอกว่าผิดนะพี่น้องนะ ไม่ว่าเห็นอย่างก็แล้วแต่ละ ถ้าถูกเข้าหัวชนฝาเลยถ้าเขาถูกนะ ถ้าผิดเราต้องยอมรับผิดนะครับ อย่างนั้นมันต้องมีกฎมีระเบียบเห็นอย่างพี่น้องแม่นบ่ แม้แต่บริษัทโรงงานเล็กๆโรงงานเนี่ยเขายังมีกฎระเบียบแค่ในโรงงาน นะครับ ต้องไปปฏิบัติตาม แต่ครอบครัวเราเองใช่ไหมเราต้องมีกฎมีระเบียบมีวินัย ใช่ไหมครับมิฉะนั้นเราต้องมองอะไรมาก ปรับบ้านเมืองเราจะเดินไปแบบรูปแบบไหนมันก็ต้องอยู่ในกฎระเบียบผู้รักษากฎหมายเนาะ ผิดก็คือว่าผิดนะครับ ถูกก็บ่ว่าถูกตัวเราเองต้องยอมรับนะครับพี่น้องเนาะ จังเฮาขับรถคู่มือนี่เฮาต้องรู้ละแต่ว่าเฮามีหยังแหน่รถเฮาผิดหยังแหน่ถ้าพรบขาดบ่ นะครับ ใบขับขี่เฮามีบ่ขาดบ่ แม่นบ่แต่งบ่ซิ่งบ่ มันมีเบิดแหละครับเนาะอ้าวบ่ว่ากันนะครับ ว่าหันออกนอกเรื่องจักหน่อยนะครับ ก็เพราะเฮาใช้รถใช้ถนนอยู่ รถมันก็ต้องมี กฎมีระเบียบนะมีวินัยนะครับเนาะมีกฎมีระเบียบมีมีวินัยเนาะ ครับผม โอ้รถหนาแน่นแท้นี่แหม รถคือหนาแน่นแท้นี่ นะครับ รถออกแห้งหลายพี่น้อง รถเข้าขอนแก่นบ่หลายได้รถออกหลาย นะครับ อืม ก็บ่มี หยังหลายนะพี่น้องเนาะ การใช้รถใช้ถนนนะครับถนนหนทางก็สรุปแล้วบ่มี การก่อสร้างบ่มีการ ผุพังเกินไปนะครับก็ถือว่า สวยงามและ สะดวกสบายนะการเดินทางเฮาแต่ว่า อย่างที่บอกนะครับมันก็เป็นอีกข้อคิด อ๋อเจ้าหน้าที่ที่มาตรวจ ก็เป็นเจ้าหน้าที่ก็คือต้องดูแล กฎจราจรหนึ่งการใช้รถใช้ถนนเฮาถูกต้อง ตาม กฎจราจรหรือไม่ ทะเบียนท่านขาดหรือไม่รถท่านแต่งหรือไม่ มันก็ผิดอยู่แล้วนะครับการแต่งเติมต่อเติมรถต่างๆเนี่ย รถใส่คอกคันเฮาบ่ไปต่อ ทะเบียนหรือว่าไปแจ้งทางขนส่งเฮาก็โดน โดนนะครับเนาะพี่น้อง ว่าให้รู้ ข้อกฎหมายคนใส่รถใส่รถใส่ถนนเฮาต้องให้รู้ข้อกฎหมายเพิ่นนำเนาะนะครับ นี่ เขาเจ้าก็มีกฎ ระเบียบมีข้อกำหนดกฎเกณฑ์อยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ว่าพวกเราจะปฏิบัติตามหรือไม่ถ้าเจ้าหน้าที่เพิ่นจับก็เครียดให้เพิ่นจังซี้นะนะครับนะเพราะฉะนั้นเฮาก็เฮ็ดให้ถูกดีที่สุดนะพี่น้อง ว่าเฮ็ดหยังล่ะมันถูกมันมันดีเบิดล่ะถ้าถูกนะนะครับถ้าทำที่ถูกต้องมันดีเบิด นะครับ ครับเอาบรรยากาศของเมืองขอนแก่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสิเข้าเมืองขอนแก่นแล้ว นะครับ มันก็เป็นสภาพเนี่ยถนนหนทางบ่มีหยัง งามอารามชาม สวยงาม อีหลีนั่นแหละพี่น้องนะ บ่มีถนนชำรุดทรุดโทรม สะดวกสบายนะครับ ก็ใส่รถใส่ถนนให้ความระมัดระวังนะครับ คลิปนี้ก็เลยชื่อว่า พาไป ติดตามดูถนน จากอำเภอน้ำพอง ถนนมิตรภาพเนาะ ออกจากอำเภอน้ำพองจากทางแยกเข้าเขื่อนอุบลรัตน์มุ่งหน้าไปขอนแก่นนั่นน่ะปรากฏว่า ถนนดีเลี่ยม เยี่ยมยอดนะครับเนาะบ่มีหยังผิดปกติบ่มีหยังก่อสร้างบ่มีหยังกีดขวางจราจร นะครับ นอกจากเจ้าหน้าที่มาดูแลความปลอดภัยของคนใช้รถใช้ถนนเท่านั้นแม่นบ่พี่น้องเนาะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็ จงปฏิบัติตามทุกสิ่งทุกอย่างขับรถกับขาประมาทอย่าประมาทความเร็วให้อยู่ที่ข้อกำหนดของ การขนส่งทางบกอ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เพิ่นดูแลอยู่นะครับนะ ขนส่งจ้ะ อ่าเฮา ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังกันแล้วกันนะครับนะ ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ผม Winya พาเที่ยวก็ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งถนนหนทางว่ามันเป็นจั่งใดแหน่จากน้ำพองมาเพราะว่าบ่ได้เข้ามาโดนแล้วบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งโดนแล้ว บ่แม่นบ่เข้ามาโดนดอกบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งโดนแล้วเนาะครับเนาะ จริงๆเข้ามาดูอยู่แต่บ่ได้ถ่ายนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องไปติดตามคลิปต่อไปสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง วิธีเข้าไปในงานเกษตรขอนแก่นนะเข้าไปแบบใดเข้าช่วงไหนแน่ นะครับ คลิปนี้ผม Winya พาเที่ยว ขอขอบคุณพี่น้องที่ตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับนะขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์มาตลอดนะครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับ